สวัสดีครับ วันนี้มี Oppo A93 ครับ มาให้ชมกัน อันนี้ก็เป็น Full Box นะครับ เครื่องศูนย์ไทยแกะกล่องมาต้องได้แบบนี้นะครับ ราคาเดียอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็วางจำหน่ายแล้วตามช่องทางทั่วไปรวมถึงออนไลน์นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยละกัน ซึ่งการแกะกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนอกนะครับ แกะดูข้างในกันเลยละกันอาอย่างแรกที่เจอก็คือตัวเครื่องนะครับ Oppo A เก้าสาม ก็จะใส่ซองมาแบบนี้นะครับอ่าฮะ อันนี้ก็จะได้เป็นสีดำมานะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆด้านใน ซึ่งอย่างแรกก็คือเคส ที พี ยู แบบใสนะครับ กับคู่มือการใช้งานนะครับ อื่นๆก็มีอะไรบ้าง มี wall charge ครับ ตัวนี้เป็น wall charge สิบแปด วัตต์นะครับ รองรับ พี ดี แล้วก็มีหูฟังให้นะครับ ดีมากเลย แล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี Type C to A นะครับ เรื่องของหน้าจอเนี่ยก็มากับจอ AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้เป็นจอเดียวกับ Reno โฟร์ ด้วยซ้ำนะครับ การแสดงผลเนี่ยผมว่าทำได้ดีครับ สีสันเนี่ยคมกริบเลย แต่เป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่ใช่ เก้าสิบ กล้องหน้าเนี่ยเขาใส่มา สิบหก ล้าน แล้วก็มี Depth Sensor นะครับ ติ่งบางมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องค่อนข้างบาง ถือว่าบางมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบาหวิวเลย มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C หูฟัง สามจุดห้า เนี่ยครบนะครับ ปุ่ม power ต่างๆ ก็อยู่ด้านข้าง ซึ่งตัวนี้เนี่ยสแกนนิ้วบนหน้าจอนะครับ เรื่องของกล้องใส่มา สี่ ตัวนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล จริงๆ setting เนี่ยจะคล้ายกับ Reno โฟร์ นะครับ แต่เรื่องของฮาร์ดแวร์จะต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าถูกลดสเปคลงบางส่วนนั่นเอง เรื่องของซอฟต์แวร์ก็มากับ Android สิบ ครอบด้วย ColorOS เจ็ดจุดสอง นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องอธิบายเยอะ เพราะว่าคุณหา เล่นพวก Reno โฟร์ ต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับ การใช้งานภาพรวมก็ถือว่าลื่นไหลกำลังดีนะครับ รองรับการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยมีครบเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี อะไรต่างๆก็ครบนะครับ แต่ตัวนี้รองรับแค่ สี่จี นะครับ เรื่อง Netflix นะครับ สามารถดูได้แบบ แอล วัน ก็คือดูแบบ Full เอช ดี ได้เลย ก็สามารถดูได้ตามปกติครับ เป็นพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ เป็น วี ที วี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้คือเล่นเกมครับ ผมทดสอบกับ Black Desert ที่เล่นอยู่ ก็สามารถปรับได้กลางๆนะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะปรับได้เท่ากับ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ปรับได้กลางๆ สามสิบ เฟรมนะครับ คือ Helio พี เก้าสิบห้า เนี่ยไม่ใช่ชิปตัวแรงนะนะครับ ก็ประสิทธิภาพจะพอๆกับ Reno สาม Pro นั่นเอง ก็พอใช้ได้ครับ มาดูกล้องดีกว่า กล้องเนี่ยใส่มาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung จี เอ็ม วัน นะครับ ก็จะมีพวกการใช้งานต่างๆเหมือนกันนะครับ เรื่อง ยู เอ็กซ์ เนี่ยก็สามารถถ่ายปกตินะครับ ซูมได้ห้าเท่า แล้วก็มี Ultra Wide นะครับ เรื่องของโหมดการใช้งานต่างๆ ก็มี เอ ไอ Dazzle นะครับ ที่เอาไว้เร่งค่าสีนะครับ มันจะทำการ detect scene แล้วก็ถ่ายให้ มันจะปรับแต่งให้อัตโนมัตินะ แล้วก็มีวิดีโอครับ สามารถถ่ายได้ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็มี Ultra Steady ที่ เป็นตัว อี ไอ เอส กันสั่นนะครับ เวลาเราถือนะครับ แล้วก็มี bokeh วิดีโอซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับถ่ายพวกวัตถุหรือถ่ายคนระยะไกลนะครับ มันจะเบลอให้อัตโนมัติเลยก็ค่อนข้างเนียนอยู่นะ ผมลองใช้ดูนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าด้วยนะครับ อันนี้ก็มีนอกจากนี้ก็ถ่ายวิดีโอแบบ Ultra Wide ได้นะครับ ตัวนี้ถ่ายได้ Full เอช ดี ตามปกติ อันนี้ก็มีโหมด Night ด้วยนะครับ เป็นถ่ายกลางคืน ซึ่งก็รองรับทั้งเลนส์หลักแล้วก็ Ultra Wide นะครับ อันนี้คือดีมากเลย เพราะว่าถ่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็ลองถ่ายกระบองเพชรนะครับ รายละเอียดการเบลอต่างๆ ก็ทำได้ดีครับ เรื่อง ดี โอ เอฟ นะครับ ผมว่า Oppo ในจูนสีมาค่อนข้างดีนะ คือไม่เวอร์แล้วก็ไม่จืดจนเกินไปนะครับ อันนี้คือถ่ายกลางคืนมุมกว้างนะครับ นี้ถ่ายแบบ Ultra Wide ครับ กลางแจ้งนะครับ แล้วก็ถ่ายอาหาร ซึ่งถ่ายอาหารออกมานี่สวยสดมาก contrast นี่จัดเลยนะครับ ภาพรวมของ Oppo A93 ก็เป็นรุ่นลดสเปคจาก Reno โฟร์ นะครับ ในราคาที่ไม่ถึงหมื่นบาท แต่ก็การใช้งานภาพรวมเนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างกันนะครับ ในเรื่องของอาตัวซอฟต์แวร์ที่ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับ body ที่บางเบาแล้วก็พกพาง่ายนะครับ ในราคาที่จับต้องง่ายกว่าเดิม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมากับ config RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มีสีขาวแบบนี้นะครับ อีกสีหนึ่งให้เลือกก็สวยงามดีนะครับ ส่วนสีดำเทานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ two-tone เงาวิ้งเลยสวยนะครับ ราคาเนี่ยบอกไปแล้วนะครับที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นราคาที่จับต้องได้ไม่ยากนะครับ วางจำหน่ายแล้วนะ แล้วก็มีของแถมให้แล้วแต่ dealer ครับ ก็ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ